ครับวันนี้นะครับผมมาอัปเดตนะครับผมสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับอีกหนึ่งโตทางจังหวัดนะครับผมนครราชสีมานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้นะครับผมพี่ตู้ครับเขาเปิดโครงการนะครับผมหกสิบวันในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท
แม่นครับเอฟ
นะครับผมเฮาเนาะนะครับผมเลือกติดตามสอรุ่งเรืองฟาร์มสีหูเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นแม่ของ
ซี ครับ ครับ แม่ของพระจันทร์ฉายแม่ของจันเจ้า
ครับ
แม่ของลูกเขาแต่ละตัวอลังการครับ
แมนบอกครับยกตัวอย่างเช่น
ล่าสุดกับแจ่มจันทร์ครับ
แจมจันเราขายไปในราคา
สองล้านครับ
สองล้านตัวนี้สูงหลายปานไหนครับผมแจมจัน
อันนี้ร้อยร้อยสี่สิบสามเลยครับ
ตัวนี้เพิ่นซื้อว่า
อันนี้คือสาวกำไรเงินครับ
กำไรเงินกำไรเงินนี่เป็นลูกผู้ใดไอครับ
ครับ เป็นลูกเงินอุทัยป่าเงินอุทัย
เป็นเป็นลูกของเงินอุทัย
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องครับวันนี้นะครับผมมาอัปเดตนะครับผมสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับอีกหนึ่งโตทางจังหวัดนะครับผมนครราชสีมานะครับพี่น้องครับที่นี่นะครับพี่น้องครับผมก็คือสอรุ่งเรืองฟาร์มนะครับพี่น้องครับพี่ตู้ครับในน้ำตัวอีกจะเข้านะครับผมให้พี่น้องเขาได้หูจักนะครับ
ครับผมผมนายสราวุธหานยางนอกครับหรือในวงการไอตูค่อยไง
ครับผมไอ้ตู้กล้วยใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่มาเบิ่งเอาพี่น้อง
ครับผม เนี่ย
<laughs> นะครับผมพี่น้องครับไอ้ตู้ครับพี่การเท่านี้ยุใส่เนาะครับผม
พิกัดก็คืออยู่ตำบลหนองยาขาวอำเภอสีคิ้วนครราชสีมาครับ
ครับผมตำบลหนองหญ้าขาวนะครับพี่น้องครับอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเนาะไอ้ตูเนาะแต่ว่าถ้าพี่น้องเฮ้านะครับผมอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮ้าเนาะไอ้ตูเนาะ
แมนครับ ครับผม
นะครับผมตัวนี้ก็สามารถจับ จี พี เอส มาได้เลยนะครับพี่น้องครับจับมาที่
สอรุ่งเรืองฟาร์มควายไทยเลยครับ
สอรุ่งเรืองฟาร์มควายไทยนะครับผมขันมาบ่ถือพี่น้องครับโทรมาหาเบอร์โทรไอ้ตูเลยครับผม
ครับผม ครับกิ่งกลางมันเลยครับศูนย์เก้าหกเก้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับผมอันนี้คือเบอร์สายตรงเนาะไอตูเนาะ
แมนครับ
นะครับผมอีกหนึ่งช่องทางให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมติดตามก็คือผ่านช่องทาง Facebook นะครับพี่น้องครับก็คือสอรุ่งเรืองฟาร์มแมนบายครับ
แมนครับ
ครับผมเป็นเป็นรูปโปรไฟล์ของไอตูเฮาเลยนะครับพี่น้องครับได้ช่องทางการติดต่อติดตามนะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมไอตูครับว่าสุพีสุนองครับฟังนะครับผมเจ้านี่นะครับพี่น้องครับหูอยู่แล้วเนาะว่าเจ้าจันสง่า
ครับผม
นะครับผมแต่ว่าเพื่อพี่น้องเฮานะครับผมที่กำลังอยากเข้ามาเลี้ยงควายใหม่อยากมาพัฒนาควายใหม่นะครับผมเพิ่นว่าเดี๋ยวหูเรากอของเจ้าจันสง่าไอตัวพี่น้องให้ฟังเลยครับผม
ครับผมจันทร์สง่าเป็นลูกพญาหงส์ครับกับแม่งามครับผมกับแม่งามกับเป็นควายอุทัยร้อย
แม่งามเนี่ยมันบ่ครับเป็นเป็นอุทัยลอย
แม่นครับ แม่งามนี่เป็นแม่เดียวกันกับเจ้าสตังครับผม
อืมตัวนี้นี่คือเป็นลูกของพญาหงส์เลย
แม่นครับ
เจ้าจันสง่าเฮ้านี่นะครับผมก็คือเป็นทายาทนะครับผมลูกของพญาหงส์นะครับผมพญาหงส์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวที่มีชื่อเสียงในวงการกล้วย
แม่นครับ
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้เจ็ดวัน
อีกหนึ่งตัวที่มีชื่อเสียงในวงการควายเฮา
แม่นครับ
นะครับผมแล้วที่นี่ก็มีประวัติการส่งลูกที่ได้มาตรฐานและก็ชัดเจนเป็นที่นิยมชมชอบของพี่น้องในวงการควายเฮาเนาะ
ครับ
นะครับผมและอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าตัวเจ้าพญาหงส์น่ะเป็นตัวจังไดนะครับผมมาเบิ่งจันทร์สง่านี่แล้วพอโหลดพี่น้อง
แม่นครับ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้เนาะไอ้ตูก็คือเจ้าจันทร์สง่าเฮานี่ก็เริ่มมีท่ายาดออกมาหลายตัว
หลายหลายครับ
นะครับผมเป็นที่ประจักษ์ในวงการควาย
ครับ
นะครับผมต้องให้การยอมรับเพราะว่าไอ้ตูก็คือควายเจ้าจันทร์สง่าเฮานี่เพิ่นก็ให้ลูกดีเนาะไอ้ตูนะครับผมตอนนี้ลูกเพิ่นโตที่เด็ดๆเลยนี่ยุใส่แน่ใครตูจำได้บ่
แม่นครับ ก็มีเจ้ายอดสง่าของพี่เอกสอนศิริครับ
ครับผม
แล้วก็มีมะตูมมะตูมที่ย้ายไปเพชรบูรณ์ไหมครับ
ครับผม
นั่นแหละที่แม่เด่นๆแล้วก็มีพระจันทร์ฉาย
พระจันทร์ฉายอ๋อ
พระพระพระจันทร์ฉายมีเจียมจันทร์มีจันเจ้า
ครับผม
แต่แต่ละตัวมันกับมันมันมันเกิดจากนี้เนาะครับ
ครับผมก็คือเกิดจากการบีดของไอ้ตูเลย
แม่นครับ
ครับผมพระจันทร์ฉายตัวนี้ก็อยู่ทางอำนาจเจริญเนาะ
แม่นแม่นครับ
นะครับพี่น้องครับอยู่กับขอกควายงามคูดุก
อยู่ฟาร์ม แม่นครับฟาร์มคูดูครับ
นะครับผมอำนาจเจริญนะครับพี่น้องตัวนั้นก็บ่ธรรมดาคือกัน
บ่ธรรมดา
ควายประมาณสิบกว่าเดือนนะสิบหก สิบเจ็ดเดือนนะครับความสูงร้อยห้าสิบกว่า
แม่นครับ
ตัวนั้นเป็นตัวผู้เนาะ
แม่น
นะครับผมพระจันทร์ฉายฝากพี่น้องที่ตามตัวตัวนั้นนํนะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับพี่น้องตอนนี้ก็คือเรามีการเปิดผสมจริงบ่ครับผมไอ้ตู
แม่นครับ ว่าแม่นได้เซิงซุมื้อครับ
<laughs> นะครับผมซุมื้อนี้ครับเปิดราคาหลายปานใดตูครับ
ก็ยังผสมหาพันธุ์อยู่ครับ
ก็ยัง ห้าพัน คือเก่า
แม่นครับ
รับฝากโครงการไหมครับผมพี่ตู
รับฝากโครงการคือเก่าครับ
รับฝากโครงการคือเก่าในราคา
ก็หกหกสิบวันสองหมื่นห้าครับ
หกสิบวันนะครับผมพี่น้องครับสองเดือนเป็น
แม่นครับ แม่น
สองหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
ครับผมตรงนี้นี่ครับมีอย่างแน่ครับผม
กามีตรวจท้องตรวจท้องกลับครับควายทุกตัวที่ออกจากนี้ต้องตรวจท้องกลับ
ครับผมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเอาให้ออกจากฟาร์มเฮา
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับผมความเป็นอยู่ก็คือให้กินคือจังข้วยในขอกเขาเลย
แม่นครับ
นะครับพี่น้องครับถือว่า
ก็ก็ต้องเข้าใจครับว่าบางตัวมันมันบ่ติดมันบ่ติดเขาก็ต้องบีบให้จอยธรรมดาบางบางคนบ่เข้าใจ
ครับผม
บางคนบ่เข้าใจครับคือเขาเฮ็ดให้ควายอ้วน มันเฮ็ดง่ายเดียว
แมนบ่ครับ
แต่มันทุกข์หนักตรงเฮ็ดให้ควายอ้วนไอ้ท้องนี่เด้ครับ
แมนบ่ครับ
มันเมื่อยอ่ะ
มันต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะ
แม่นครับ
บางคนสิบอกว่าเจ้าของพอพันธุ์จะเป็นเหตุขาดเหตุแน่
ครับ
นะครับผมเอากล้วยเข้าไปเลี้ยงกับโครงการกับเอาเงินวัสันแต่ว่าหังคือจังบ่เบิ่งกล้วยให้แน่นะครับผมบางคนสิบอกคิดแบบนั้น
แม่นครับ
แต่ว่าเมื่อนี้เฮาก็สิขออนุญาตนะครับผมเป็นตัวแทนกล้วยพอพันธุ์ทั่วประเทศไทยเนาะ
แม่น
นะครับผมกับสิความคิดคล้ายๆกันนี่แหละ
เขามีเวลาน้อยเดียวครับ
ครับผม
เขามีเวลาหกสิบมื้อบังคับบีบให้ท้องนี่มันบ่ธรรมดาเด้ครับ
เมียน
เพราะว่าแต่ละตัวมาเอาบ่ท้องมาเจ็ดแปดเดือนลูกเจ็ดแปดเดือน
มันละบ่แม่นแน่เอาไปปล่อยไว้ล่ะก็ได้แต่มันสิเซิงกันเนาะ
แม่นครับเราก็บางตัวว่าบ่ท้องมาบ่ท้องมาปีนึงเพิ่นว่า
โอ้นั่นจังสั่นตัวบ่ยามเพิ่นสิว่า
<laughs> บ่ท้องมาปีนึงบ่ท้องมาปีกว่าเพิ่นว่า
ครับผม
บัดนี้ให้เวลาเฮาสองเดือนนึงเนาะ
แม่นครับผมวันนี้ก็ต้องใส่ระยะเวลาแต่ว่าว่าง่ายๆว่าการดูแลนะครับผมพอคุ้ยพอพันธุ์หรือว่าคุ้ยที่พี่น้องเอามาฝากโครงการนี่แต่ละตัวนี่ก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเด้
แม่นครับ
เนาะพอระยะเวลาคือจังพี่ตูว่าแหละคือคือหกสิบวัน นะครับผมบางคนยังแต่เดือนกว่าหนึ่งเนาะสามสิบวันสี่สิบห้าวันยังสีนา
เมียนครับ
ต้องต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
โอ้จักว่าสูตรใดนะครับ จักว่ายาจักว่าสูตรใดเนี่ย
และยุคนี้นี่เขามีวิธีการอย่างไรครับผมในส่วนตัวที่เขาปฏิบัติมาตลอดเลยครับ
แต่ละตัว
ครับ
อาการบ่คือกัน
ครับผม
ยาก็ต่างกันการกินก็ต่างกันครับ
อ๋อในสองหมื่นห้าเนี่ยเขาฉีดยาให้พร้อมบ่ครับ
บาง ถูกอย่าง
โอ้ดีนะครับผมเพราะว่าแต่ว่าก่อนที่ฉีดสิยังจักสิเฮากับสิบอกเจ้าของควายเนาะว่าว่าควายเฮานี่เป็นมีอาการเป็นแบบใดแม่นไวตูนะครับ
แมนแมนแมนครับ บางบางคนถ้าบอกประวัติควายมาชัดเจน เขาก็สิได้น้ำยาไง
ครับผม
บางคนตัวเขาประวัติว่าชัดเจนอันอันอันนี้คือเขาน้ำยายากครับก็สิใช้เวลาเนี่ย
โอ
แล้วบางตัวเขารักษาเซาแล้วบ่แม่นว่ามันสิติดเลยเลยครับ
้ ครับ
มันต้องรอระหว่างอสุจิกับยังหมู่เนี่ยมันต้องแมทกันอีกเด้
อ่ะมันจะค่อยสิ
มันต้องให้เวลาอีก
ฟักไข่ได้เนาะมันจะค่อยสิเป็นโตได้
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรเฮามื้อนี้นะครับผมพาเบิ่งสุดยอดพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวเป็นที่ประจักษ์ครับพี่น้องครับเพราะว่าลูกของจันทร์สง่าหลายตัวแล้วนะครับผมที่ออกไปสู่สนามในวงการนะครับผมการประกวดควายงามเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
นะครับพี่น้องครับแล้วก็มีอีกหลายตัวนะครับผมที่ซุ่มอยู่นะครับบ่ท่านได้เฉิดฉายนะครับพี่น้องครับไปพี่ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งแม่พันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มเฮาครับครับผมพี่น้องครับนี่นะครับผมเป็นแม่พันธุ์นะครับผมประจำอยู่ที่สอรุ่งเรืองฟาร์มนะครับพี่น้องตัวแรกนะครับผมไอ้ตัวครับตัวนี้เพิ่นชื่อว่า
<laughs> ครับผม แม่ขวัญใจครับผม
แม่ขวัญใจนะครับพี่น้องครับถ้าเป็นคน เอฟ ซี เฮาเนาะนะครับผมเลือกติดตามสอรุ่งเรืองฟาร์มสีหูเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นแม่ของ
ครับ ครับ แม่ของพระจันทร์ฉายแม่ของจันเจ้า
ครับ
แม่ของ อีกตัวหนึ่งที่อยู่โคราชคืออย่างฮะ
เออจำซื้อบ่ได้เนาะ
ไอ
อันตัวผูนั่นแหม
ตะตะกี้ซื้อสอนรามนะครับ
ตัวแต่ซื้อเก่าซื้อสอนล่าม
แมนแมนแมน
นะครับผมตอนนี้เจ้าสอนล่ามเพิ่นสูงหลายปานใดล่ะครับ
นี่บ่แต่ร้อยเจ็ดสิบหรือเปล่า
รอดเท่าไหร่กันครับผม
ร้อยเจ็ดสิบมันร้อยหกสิบถึงจะสองปีเนาะเจ้าเนาะ
ใหญ่เนาะ นะครับผมแล้วก็จันเจ้าตัวที่สองนี่ก็คือจันเจ้านี่ตัวที่สองนี่ก็คือสูงหลายปานใดล่ะครับเดี๋ยวนี้
จับท่านี้ก็ได้ ท้ายนาที่ร้อยหาที่ปลายนะครับ
แมนบอกครับผมตัวนั้นก็คักคือกันตัวนั้นอยู่ที่ข้อของ
ครับ ของพี่วุฒิครับอยู่ชัยนาทครับ
ครับผมอยู่ทางชัยนาทเนาะ
เมียน
มีโอกาสเดี๋ยวผมสิไป ต้องไปหานะครับผมเพราะว่าเคยมีโอกาสไปย่างสนามพอกันกับเราอยู่
ครับ
บอกไปเล่นรอบจักเถื่อแล้ววะ <laughs> นะครับผมตัวนี้นะครับผมปาดเป็นแม่ของตัวล่าสุดนี่ก็คือเจ้าพระจันทร์ฉาย
เมียนครับ
นะครับผมเป็นควายที่อายุประมาณสิบจักเดือนสิบกว่าเดือนนี่แหละเนาะ
เมียนเมียนครับ
สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดเดือน
ประมาณนี้ครับ
นะครับผมความสูงตอนนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแล้ว
ครับ
นะครับพี่น้องครับตัวนั้นซื้อพระจันทร์ฉายนะครับพี่น้องเป็นลูกของแม่ขวัญใจ
เมียน ครับ
กับพอจันทร์สง่า
เมียน
นะครับผมส่วนแต่เป็น แนวทางการบีดนะครับของ ไอตูเลย
ครับ
นะครับผมบัดตอนนี้นะครับผมเพิ่นท่องกับไผ่ละครับเนี่ย
ท่องกับจันคือเขา
ทองกับจันคือเก่าโอ
ผสม้มาผสมมาน้ำเชื่อหลายตัวครับบ่ติด
แมนบอ
ก็เลยกลับมาใส่จัน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แต่ยักเดือนละครับผม
บ่ได้จดประมาณสามเดือน ประมาณสามเดือนครับ
ประมาณสามเดือนเพิ่นสูงหลายปานใดครับพี่ตู
แม่นี่ร้อยห้าสิบสองนะครับ
ร้อยห้าสิบสอง
ครับ
พี่น้องครับเมื่อนี้คุณสุวุฒิสิบอกว่าไอ้ตูบอกบอกกับครูวุฒินะครับผมนอกรอบว่าวันนี้เราห้าสิบเปิดแบงแม่พันธุ์เนาะไอ้เนาะ
ครับ
นะครับผมพี่น้องเข้ามาตัวได้กระซางนะครับผมสิเอาออกสามตัวว่าทันวะ
<laughs> ว่าว่างั้นวุฒิจองหมดเดียว
นะครับพี่น้องครับคุณแนมเบิ่งไว้หลายตัวแล้วเด้อ
ครับ
แนมไปสองแล้วนะครับผมแต่บอกไว้ไงว่าแม่พันธุ์ยูนิตกระรวนแต่มีประวัตินะครับผม
ครับ ครับ
ก็คือชัดเจนคือจะแม่ขวัญใจเฮานี่ก็เป็นลูกของ
เป็นลูกปลาสุรินทร์ครับ
เป็นลูกของปานสุรินทร์นะครับพี่น้องครับซื้อมาตะกี้จักหมื่นกว่าปีนี่
ครับ สี่หมื่น
นะครับผมสุดยอดแห้งนะครับพี่น้องครับแม่ข้วยแต่ละโตในคอกแล้วก็ส่งลูกแบบเทพแต่ละโตทุกโตเลย
ครับ
นะครับผมก็คือไอ้ตัววิเนี่ยทางก็คือคัดเลือก
แมนแมนครับ
นะครับผมและวิธีการคัดเลือกแม่พันธุ์ไว้นี่ไอ้เบิ่งจากจังไดครับบอกไปแนวทางพี่น้องเขาเนี่ย
ต้องใส่เวลาสองปีสามปีครับต้องเบิ้งลูกครับ เขาให้ลูกสไตล์ใดแล้วเขาก็เอาพอที่ว่าให้ลูกสไตล์ใดมาบีดกันเลยครับ
แม่นบ่ครับ
แม่น
บ่จำเป็นต้องไปเอาแม่พันธุ์ที่แพงกันบ่พี่
แม่นแต่แต่เขาก็ใส่เวลาเนี่ย แต่ขันเขา มีทุนมีทุนเขาก็จับตัวดีเลยครับ
ครับผม
แต่สำหรับผมได้กินทุนหน่อยเนาะ
ตะกี้เขาทุนหน่อยเนาะเขาก็คอยเลือกเอาแม่ใดที่ให้ลูกดีเขาก็เก็บไว้
แมนครับ แมน ครับ
นะครับผมตัวใดที่ให้ลูกบ่ดีเขาก็จังค่อยเคี่ยออกไปเรื่อยๆเนาะ
แมน
นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ครูวุฒิบอกเลยว่าแม่ควายที่ยืนอยู่หน้าตอนหน้าพี่น้องนะครับผมที่เบิง รับชมคลิปครูวุฒิอยู่ตอนนี้ก็คือล้วนแต่เป็นเกรด เอ ที่เราใช้ประสบการณ์ในการคัดสรรมาบ่ต่ำกว่าสี่ห้าปีเนาะ
แมนครับ
นะครับผมแม่ควายอยู่นี่ยืนอยู่นี่โดนแล้วนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีลูกประวัติชัดเจนทุกโตนะครับผมบาทที่นี่นะครับผมเอาเบิ้งโตที่สองครับผมโตอยู่กับเจนะครับผมตัวนี้ชื่อ
ครับ อันนี้แม่มาไลครับอันนี้อันนี้นักเอกของคอก
แม่มาลัยเป็นยังคือว่านางเอกครับผม
การลูกเขาแต่ละตัวอลังการครับ
แมนบอกครับยกตัวอย่างเช่น
ล่าสุดกับแจ่มจันทร์ครับ
แจมจันเราขายไปในราคา
สองล้านครับ
สองล้าน ตัวนี้สูงหลายปานไหนครับผมแจมจัน
อันนี้ร้อยร้อยสี่สิบสามด้วยครับ
ร้อยสี่สิบสามแต่ว่าทรงลูกนี่คาแข้ง
แมนครับ กะแจ่มจันทร์สองขวบสิแต่ร้อยหกสิบเลยครับ
ปาด
ตัวแม่
ปานี้ตัวที่สองอีกเลยครับผมลูกเพื่อนล่ะ
อีกตัวหนึ่งก็เป็นลูกเอกมงคลเป็นลูกเอกเอกมงคล
ครับผม
ตัวนั้นก็จังกันครับไง
ยุยุใส่ครับผมตัวนั้น
อยู่ด้านกุทศครับ
อยู่ด้านขุนทด
แมนครับ
ตอนนี้กับบ่ทันได้ตาย
ซื้อเจ้าเฮงบอครับกำลังเปิดผสมเลยครับตอนนี้ครับ
อ๋อเป็นต้นเถิก
แมน
เป็นลูกของเทพมงคลของอบินบรบือ
เอกมงคล
เอกมงคลอ๋อของพี่กุศล
แมนครับของของไอ้สน แมนครับ
ครับผมอยู่ทั้ง
อัน
อุดรธานีเนาะ
อันนั้นกระดูกใหญ่แห้งครับนะ
โอ้
ครับ
อ่ามีโอกาสจะไปเบิ่ง
ครับ
บานนี้โตล่าสุดครับผม
ตัวล่าสุดนี่เป็นลูกแก้วฟ้า
เป็นลูกแก้วฟ้าเผือกบ่ครับ
บอครับออกดำครับ
ออกดำแบ่งไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> แบ่งให้น้องออฟไปแล้วครับ
โอ้ไอออฟเฮ้านี่เนาะ
ครับ
นะครับผมตัวดังกับบ่ธรรมดาเนาะ
แม่นครับ
พอแต่หน่อยแข้งขาดีนะครับเดี๋ยวมีโอกาสไปอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับผมนี่ก็คือเป็นประวัติของแม่แจ่มจันทร์แม่แจ่มจันทร์นี่เป็นลูกของพ่อ
ครับ แม่แจ่มจันทร์เป็นลูก จันสง่าครับ ใส่ตัวตัวนี้
ครับผม
แม่มาลัย
โอ้แม่มาไล่โอ้
แม่มาลัยนี่ควายตลาดนัดเลยครับนี่
โอ
ค้วายตลาดนัดครับ ซื้อมาในราคาเจ็ดหมื่นครับตอนนั้น
ปาดพี่น้องครับกล้วยตลาดนัดสมัยแต่กี้เนาะ
แม่นครับ
ขันมันบอกให้ลูกปันนี่ก็คือสิขายไปทั้งอื่นล่ะ
กะมันให้ตั้งแต่ซื้อมาเลยครับลูกมันดี ลูกมันเก่ง
โอ้ตั้งแต่ลูกเพิ่นแต่ละโตให้มากก็เป็นราคาหลักโล่เลยเนาะ
แม่นครับหลักล้านอย่างเดียวครับ
โอ้ยพี่น้องครับเพิ่นสิขายแม่หลักแสนมือนี่เอา <laughs> ตอนนี้นะครับผมสถานะของแม่อ่าเพิ่นท้องกับพ่อใดก่อนครับ
ตอนตอนนี้ก็ท้องกระจันครับรอบรอบนี้ใส่จันคืน
ใจจันทนานะครับผม
แม่นครับ
อ่าลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับนี่คือเป็นประวัตินะครับผมอ่าแม่พันธุ์นะครับผมประจำคอกประจำฟาร์มนะครับพี่น้องครับเบิ่งเลยนะครับของเสี่ยตูเฮ้านะครับพี่น้องครับมาพี่น้องครับนี่นะครับผมเป็นแม่ควายอัศจรรย์อีกหนึ่งโตนะครับผมพี่น้องครับแนมเบิ่งนี่ลักษณะแต่ว่าควายแต่ละโตตัวที่อยู่ในคอกเฮ้านี่เสือมากสิเป็นทรงลอยๆหมดเลยเนาะ
ครับ แม่นครับ
แม่นี่เพิ่นซื้อมาจากไหนครับไอ้
อันนี้แม่น้ำหวานครับ
แม่น้ำหวานนะครับผมแม่น้ำหวานนี่เพิ่นเป็นลูกของ
ลูกของสิงโต
ท่องตีนโต
สิงโต
อ๋อลูกสิงโต
สายเพชรอุดรครับ
อ๋อสิงโตตัวนี้นะครับผมเป็นลูกของเพชรอุดร
ครับ
นะครับผมเจ้าสิงโตแต่ว่าส่วนมากเจ้าสิงโตสิออกออกเขาลักษณะนี้เกือบทุกโตเลยเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมลูกของสิงโตเพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้ร้อยห้าสิบสองคือกันครับ
ร้อยห้าสิบสองนะครับผมประวัติการทรงลูกนะครับพี่น้องครับตัวแรกนะครับผมเข้ากระไดแบ่งแบ่งปันไปให้
ขาลังไป ให้กับเสียนุ่มครับผมช่องควายไทยร้อยล้าน
อ๋อ อ๋อนะครับผมไอ้ไส้นะครับผมพี่นุ่มควายไทยร้อยล้าน
ครับ แม่นครับ ครับ
นะครับพี่น้องครับ ตัวดังกับธรรมดาคือกันเป็นลูกของจันสง่า
แม่นครับ
นี่พี่น้องครับเบิ้งลูกเพิ่นตัวล่าสุดตัวนี้นะครับผมอายุได้จักเดือนแล้วครับตัวหน่อย
สี่เดือนครับ
สี่เดือน
ครับ
นะครับผมเป็นลูกของ
ของลูกของพ่อเบิ้มครับผู้เบิ้ม
ลูกของเบิ่มพันล้าน
ครับ
อ่าพี่น้องครับ ข้วยสี่เดือนนะครับผมมันสูง สิเข่าไปร้อยยี่สิบแล้ววะนี่
<laughs>
พี่น้องเบิ้งแม่ข้วยนะครับผมสิทรงลูกเพิ่นสิเก็บไว้นะครับพี่น้องเบิ้งจากลักษณะนะครับพี่น้องครับเนื้อหนังมังสานี่ดีเพราะว่าเสียนมสื่อไปนะครับผมตอนนี้ก็คือหล่อมาก
แม่นครับ
นะครับผมเป็นพี่เป็นพีไส้ของเจ้าหน่อยตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เพิ่นซื้อไว้ตอนไหนครับตัวเล็กนี่
ตัวนี้พระตั้งซื้อเลยครับ
บอกให้ได้ตั้งซื้อพี่น้องเขามักว่าเอาไปเลยไปตั้งซื้อนะครับพี่น้องครับแล้วตอนนี้นะครับผมพี่น้องครับแม่เพิ่นกับสถานะตอนนี้
<laughs> ท้องกับจันอยู่ครับ
ท้องกับจันสง่าอีก
ครับ เพราะว่าตอนต้องต้องเข้าใจครับตอนนี้คือควายพึ่งผสมผมบ่ทันได้ปล่อยให้อ้วน
ครับผม อ่า
ก็ให้ให้ผอมกันครับมันมันมันผสมง่าย
ครับผมเพิ่นสูงหลายปานไหนครับ
ร้อยห้าสิบสองนะครับ
ร้อยห้าสิบสอง
ครับ
อืม บ้าผมซ่อมเบิงข้วยไอ้สามตัวเอาออกมานี่หัวนมนี่คือกันเบิดเลย
ครับ ต้องเป็น
แสดงว่าต้องสำคัญแห่งมันบอกครับด้วยการเบิงนี่
<laughs> ครับ ต้องเป็นหัวกลวยดีครับกลวยกลวยหัวนมดีแล้วก็เส้นน้ำนมใหญ่
แมนบอกครับ
วิธีคัดเลือกควายครับ
อืมวิธีการเบิงเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องครับคู่กับพยายามนะครับสิถามเจ้าของข้วยเพิ่นให้หลายที่สุดนะครับเพิ่นเพื่อว่าเพิ่นได้เว้าแล้วก็ถ่ายทอดความรู้เพิ่นออกมาให้พี่น้องเกษตรกรเฮาคนที่รับชมได้ประโยชน์ที่สุดนะครับผมพี่น้องครับแม่นี่นะครับผมไอตูบอกว่าเปิดไปสี่สิบกว่าหน่อยๆเนาะ
แมนครับ
นะครับพี่น้องครับสี่ขีดนิดๆนะครับผมพี่น้องเข้ามาคุยกันได้นะครับผมแม่ลูกเลยสามหัวใจเนาะ
ครับ สามหัวใจครับ
นะครับผมพี่น้องครับมักข่าวโทษกิงกังผมเลยพูดบอกเลยว่าลองไปติดตามเบิงนะครับผมอยู่ในเฟซหรือว่าอยู่ในอ่า คลิปเก่าๆของครูวุฒิคนเมืองศรีนะครับผมมีโอกาสได้มาถ่ายแม่เพิ่น
แมนครับ ครับ
นะครับผมกับลูกไส้ตัวกรหนานี่นะครับพี่น้องครับ
แมน
ไงนะครับผมครูบอกเลยว่าลูกไงสุกโต
ตัว ตัวนั้นหล่อครับ
เนาะ
เพราะว่าเด็กแรกที่เฮามาเบิ่งที่มันเป็นขี้โพงป่องที่เฮาว่ามันบ่เก่ง
แมนแมนครับผม
บัดทีนี้พอเลยเจ็ดแปดเดือนมามันเนาะมันเป็นคนละตัวแท้
แมนครับผมต้องต้องยอมรับนะครับอีหลีแต่ว่ามือนี้ก็คือเขาบ่ได้มาคัดเมฆ้วยออกเด้นะครับพี่น้องครับเพื่อว่าเขามีธุระจำเป็นเนาะอายเนาะ
ครับ แม่นครับกะ
นะครับผมสิได้ใส่ได้ใจแน่
กะมีงานอย่างอื่นครับมีงานอย่างอื่นเฮาก็
อ่า
เพราะว่ายุคคอกนี่มันมีสิบเอ็ดแม่พุ่นเนาะ
<laughs> แต่ว่ากับบ่ได้ว่าสิเศร้าเลี้ยงได้แล้วว่าติเนาะ
แม่นครับบ่ว่าได้เซาเรื่องครับแต่ก็สิลดจำนวนลงจังซี่นะครับ
อ่านะ ครับผมลดจำนวนลงนะครับพี่น้องตอนนี้ผมมีคนงานแล้วนะครับผมเลี้ยงเองเอาเองเลยวันสันวานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ้งโตต่อไปครับพี่น้องครับมีทีเด็ดครับพี่น้องอย่าฝากปิดคลิปไปใส่เบิ้งต่อไปให้มันจบพี่น้องครับอุ้ย ตัวนี้ก็คักคือกันเนาะไอ้เนาะ
ครับ
แม่นี่เพิ่นซื้อมาจากไหนกว่าพี่
อันนี้แม่เพิ่มครับ
แม่เพิ่มนี่เพิ่นสูง
ร้อยห้าสิบสองเฮือนครับ
โอ้แต่ว่าใส่แม่บิ๊กๆเลยเนาะ
ครับแล้วมันเป็นควายสมัยก่อนมันขัดได้
ครับผมจะซุมือนี่กับบายบ่ได้เลย
แม่นครับ
แต่ว่าพี่น้องครับราคาคู่บอกเลยว่าอยู่นี่บายได้วิวเลยนะครับผมคนใดที่สนใจหรือว่าอยากเข้ามาเลี้ยงควายนะครับผมอยากได้แม่พันธุ์เกรดพรีเมียมนะครับผมที่ไอตูเฮ้านะครับผมเพิ่นบีดไว้แล้วก็ อ่าคัดเลือกไว้แล้วนะครับผมก็คือมาเลยมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับมักโตไหนโตนี้นะครับผมเป็นแม่เพิ่มแม่เพิ่มห้ากับสูงร้อยห้าสิบกว่าเนาะไอ้เนาะ
ครับ แม่นครับ
เป็นลูกผู้ใดไอ้ครับ
ตัวนี้เป็นลูกดาวซีพีครับ
เป็นลูกของดาวซีพีตัวน้อยเพิ่นหลีจักเดือนละครับนี่
ตัวน้อยนี่สามเดือนครับ
สามเดือนเป็นลูกของแม่เพิ่ม
แมนครับกลับไปพ่อนินมังกรครับ
พ่อนี่คือนินมังกร
แมนครับ
นินมังกรนี่เป็นกล้วยผู้ใดเนาะฮึไอ้
ของพี่เอกบ้านสวนครับเป็นลูกลุงเพชรลูกซ้ายลูกลุงเพชร
อ๋อ โอ้ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ไอ้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้โอ้ยหมานขาวดอนเจ้า
ปี ปีที่แล้วอย่าไปถามหาตัวแม่
<laughs> เพราะว่าผู้ใดล่ะพี่ห้องคือคอกผมกับซีหาตัวเพื่อน
ครับ
อ้าวปีหน้าละมันจะสีหมานเฮาพี่
ครับ
นะครับผมพี่น้องครับเลี้ยงกล้วยเฮากระตองลุ่นไปเรื่อยเนาะไอ้เนาะปีหมันปีบอล่ะ
แมนครับ
ลูกเพิ่นได้จักเดือนกว่าอ้าย
ลูกสามเดือนครับ
อุ้ยสามเดือนคือจังโอตุไว้เถอะ
เพิ่นออกมาบ่ใหญ่ครับเป็นควายเราเนาะออกมาบ่ใหญ่
แม่นบ่ครับ
แม่นครับบัดทีนี้ก็เริ่มมาแตกข้างนอกเด้ แต่ละคนมาเห็นแรกๆพากันหัวขวนใส่กันอยู่ แต่พอได้อายุมันมันเริ่มมาครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ดูถูกเพิ่นบ่ได้เลยเด้เนาะ
ดูถูกไว้ครับ
นะครับผมผู้ลังโตเกิดมาตูหรูตาหลาบ่ใหญ่ก็มี
พลังน้ำนมแน่ ครับพลังน้ำนมแน่พันธุกรรมแน่ครับ
ครับผมก็ต้องเสริมกันไปเรื่อยเนาะไอ้
ครับ
โอ้ย พี่น้องครับตาขวดแนมไปใส่ตัวพุ่นเราได้เดียวนี่ตัวนั้นละไอ้ครับ
ตัวนั้นเป็นลูกสาวเงินอุทัยครับผม
เป็นลูกสาวของเงินอุทัย
ครับ
จักเดือนละไอ้
อันนี้สิบสี่สิบห้าเดือนครับสิบสี่เขาสิบห้าเดือน
สิบ สิบสี่ถึงสิบห้าเดือน
ครับ
โอ้ย สูงหลายปานใดล่ะพี่ตัวนั้น
ไทยร้อยสี่สิบกว่าครับ แต่ทั้งหน้านี่ก็ร้อยสี่สิบ สี่สิบบวกอยู่
โอ้ย ตัวนี้เพิ่นซื้อว่า
อันนี้คือสาวกำไรเงินครับ
กำไรเงินกำไรเงินนี่เป็นลูกผู้ใดไอ้ครับ
ครับ เป็นลูกเงินอุทัยป่าเงินอุทัย
เป็นเป็นลูกของเงินอุทัย
กับแม่กำไรในคอก
แม่กำไรในคอก
ครับ
นะครับผมแม่กำไรก็คือเป็นลูกของ
ปานสุรินทร์ครับ
ปานสุรินทร์
กับเพชรอุดรครับ
กับเพชรอุดรเนาะปาที่นี่นะครับผมพี่น้องครับแม่กำไรนี่ก็คือเป็นสุดยอดแม่พันธุ์นะครับผมเบอร์ต้นๆหรือว่าเบอร์หนึ่งเลยอะ
ครับ ครับ
ประจำคอกของเฮา
เมียนครับ
นะครับผมพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นลูกสาว
ครับ
ของแม่กำไร
เมียนครับ
กับพ่อเงินอุทัย
พาเงินเมียนครับ
ตอนนี้ตอนนี้เพิ่นอายุจักจักเดือนละครับนี่
สิบสี่เขาสิบห้าเดือน
สิบสี่อย่างเขาสิบห้าเดือนเนาะไอ้เนาะความสูงหลายปานใดละไอ้โดยประมาณ
ค่ายนาทีเกือบแต่ร้อยสี่สิบห้านะครับ
โอ้ย พี่น้องครับ ตัวนี้เขาท่าเนาะไอ้เนาะ
กระดูกครับ <laughs> แม่ร้อยแม่ร้อยห้าสิบครับ
แม่มาสูงหลายปานใดครับ เลี้ยงจะได้กับบ่อ้วนว่าสันว่า
แม่นครับ
แต่ว่าแข้งขานี่ไงดีเนาะคุณพี่อันนั้นจูงหันหน้าไม่พี่น้องเฮาเบิ่งทั้งหน้าในบ้านนี่
ครับ ไว้หนามา
อือหางกะยาวดี
ครับ
นะครับพี่น้องครับ จูงขาจูงไว้มาเลยไปพี่ครับจูงมาเลยครับผม อืมนี่ละนี่ละ
อืมอืม
อ่ะจัดทายพยืนงามๆบัดนี้นี่พี่น้องครับเบิ่งขา
หันหน้า
อุ้ยไอ้ตู้แหม ขาเนาะ
ครับ
ไอ้ตู้คิดว่าอนาคตควายตัวนี้สิสูงหลายปานใดครับเต็มควายเลย
นี่บ่มีร้อยห้าสิบ หรือเอาเบาต่ำๆร้อยห้าสิบห้า
อ้าวบอกต่อบอกบอกต่ำๆซะเนาะ
ขันต่ำ ต่ำต่ำ
เว้าหลายบัดสิว่าเฮาว่าเว้าคักโพดนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็คือว่าดีนะครับพี่น้องเบิ่งกีบเล็บกีบหยังเพิ่นดีเบิดเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งจากลักษณะหน่วยกาดแล้วนี่คือเป็นก็คือบ่ธรรมดาเนาะไอ้ตู่เนาะ
เนียนครับ เดี๋ยวเข้ามา
อุ้ยลูกเงินอุทัยแต่ว่าคันเว้าก็เว้าเด้อกันนะคันว่าอันนั้นสูงอันนั้นร้อยสี่สิบแล้วนี่บ่ธรรมดานะครับผมขนาดควายสิบกว่าเดือนนึงแม่ไอ้ตู้เปิดไว้หลายปานใดเว้าให้พี่น้องเอาฟังในจักโตเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้สี่ขีดครับ
เปิดไว้สี่ขีดเอาจังสี่สักพีเอาจักสามสิบสักพอดีพองามนี่แหละน้องเสียเมื่อน้ำนี่
เอามัดใส่ท้ายรถเลย
โอ้ย อุ้ยพี่น้องครับเป็นลูกของเงินอุทัยนะครับผมเกิดจากการบีดของไอตู
แมนครับ
แล้วกับหมอคนที่ผสมก็คือหมอ
หมออ้อมครับ
หมออ้อมนะครับพี่น้องครับประวัติชัดเจนทุกอย่างและพี่น้องครับที่สำคัญนะครับผมแม่เขาเนี่ยใหญ่แห้ง
ครับ
อยากให้พี่น้องเข้าไปเห็นเดี๋ยวพูดสิทายให้
ครับ
เบิ่งนะครับผมอยู่ในคอกนะครับ
แม่เขาหัวตะคอดเมื่อคืนนี่
กำลังคลอดเมื่อคืนได้ลูกตัวตัวเถอะก็ตัวแม่ครับตัวมึก
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่มันบ่ครับ
ครับ
โอ้ยหมานอยู่ตัวนั้น
เป็นลูก
พ่อพ่อได้ครับผม
ลูกสาวลุงเพชร
ป๊าดพี่น้องครับนะครับผมเป็นน้องของตัวนี้เนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องครับมาฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับผมถามพี่น้องเฮามักสาวหน่อยตัวนี้กิ่งกลางมาหาไอตูเลยนะครับพี่น้องครับไอตูขออนุญาตยังสีเด้อถ้าบอกว่ามาจากส่องขวดโคตรเมืองศรีนี่ไอตูลดให้คักๆ
ครับ เอาไปส่งฮอดบ้านครับ
<laughs> เอานะครับพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณไอตูนะครับพี่น้องเอฟ
ครับผม
ซี คู่วุฒินะครับผมห้ามพลาดถ้ากำลังศึกษาหรือว่าหาควายเลี้ยงใหม่คู่วุฒิแนะนำตัวนี้เลยครับผมเจ็บแต่จบพี่น้องครับแต่บ่หลายบาทดอกนะครับผมก็คือทุกวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าราคาควายเป็นยังไงเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมเฮากับเปิดตามเหตุตามปัจจัยนะครับพี่น้องครับหากพี่น้องเฮาสนใจหรือว่าอยากเอาไปพัฒนาต่อก็ยินดีเนาะไอ้เนาะ
ครับ แม่นครับ
นะครับพี่น้องครับอ่ะนะครับพี่น้องครับคู่ดำเนินรายการนะครับผมไอ้ตูเข้ามาหอดช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมอยากให้ตูนะครับผมฝากเกตเล็กเกตหลูนะครับผมเล็กๆน้อยๆเพื่อฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับผมคนที่อยากจะเข้ามาพัฒนาควายต่อหรือว่าคนที่อยากมาเลี้ยงควายงามคือหมูเฮานะครับไอ้ตู
ครับ ครับ
อยากให้ไอ้ตูนะครับผมบอกว่าราคาควายนะครับผมณเวลานี้เป็นจังไดเลี้ยงแบบใดนะครับผมถึงจะมีความสุขแล้วก็อยู่กับมันได้ยั่งยืนครับผมพี่ตูครับ
ครับ ก็คือหนึ่งเลยครับต้องเปิดใจ
ครับ
สองสองต้องใจใหญ่พร้อม
เปิดใจนี่คือจังไหนไอ้ตู
เปิดใจก็คือต้องไปศึกษาหลายๆหม่อง
ครับผม
บ่แม่นว่าไปคอกนี่แล้วก็ไปจำปกปากอยู่คอกนี่บ่แม่นครับ
ครับ
เราต้องไปศึกษาหลายๆหม่องแล้วมาเปรียบเทียบกัน
ครับผม
ก็คือที่เคยบอกหลายๆคนมานะครับมาเปรียบเทียบกันตัวนั่นเป็นยังไงตัวนี้เป็นยังไงแต่อย่าให้คนอื่นอยู่
ครับ
เจ้าของต้องตัดสินใจเองครับ
อ่า
คันสิเลี้ยงคันสิเลี้ยงเนี่ยก็คือผมก็แนะนำว่างามบ่งามก็สร้างขอให้ใหญ่แล้วก็ส่งลูกดีก่อนครับ
ครับผมขอให้ไง
แม่น
ครับ
แล้วก็ส่งลูกดี
ส่งลูกดี
แม่นแล้วกลับมาที่นี่บางคนอาจจะบอกว่านี่นี่คือข้อที่ผมแนะนำหลายๆคนบ่รู้ว่าผู้ใดจะเสียแน่บ่เสียแน่อย่าไปเอาหลายตัว
ครับ
ทุกมื้อนี่ที่ราคาควายมันเขาว่าลงพักกันอยากขายออกก็คือว่าเขาอยากเปลี่ยนเกียรติหนึ่งมาเลี้ยงเกียรติหนึ่งที่มันดีกว่าเก่า
ครับ
พักกันอยากเทขายออก
ครับผม
ในในเมื่อมันแม่พันธุ์มันบ่ถึงเกียรติที่แบบว่าเขาสิได้ราคา
ครับ
ลูกออกมาสิได้ราคาได้กำไรคืนจังซี่ครับ ส่วนส่วนนี้คือพากันอยากเทขายออกไปเลยตอนนี้
อ่า บอกง่ายๆก็คือมันมันมันผิดทางเนาะ
แล้ว แมนครับ
เฮาซื้อควายตอนราคามันแพง
แมน
บางนี่บางโตก็ส่งลูกดีก็ถือว่ามีกำไรมีทุนไป
แมน
แต่บาบางโตที่มันให้ลูกบ่ดีเฮาก็ต้องเอาออก
เอาออกครับ
นะครับผมเพราะว่าให้ลูกบ่คุ้มทุนพอทุนแม่
แมนครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงของดีไปเลย
เอาตัวดีไปเลย
แมนครับสองแม่สามแม่ง่ายๆ
ขอแต่ว่าให้ออกลูกมาได้ยิ้มคือไอ้ตูว่า
ครับแล้วก็อย่าไปคิดว่าอุ้ยกูมาเลี้ยงกูต้องเอากำไรกูต้องฆ่ากำไรอย่าไปคิดครับ
ครับ
คนเฮาขันว่าใส่ทุนจุนี่ให้มันเป็นเงินเก็บไหมครับ
อืม
เงินเก็บเลี้ยงด้วยใจเลี้ยงด้วยความรัก แล้วมันสิบ่ได้ซีเรียส
ครับผม
ครับ
เฮ็ดจะได้ปัญหาไปเยี่ยมทกสมันคือคู่มาสื่อข้วย บ่ตายบ่พี่ที่ไปหาใส่ดอกใส่ดอกว่าตี
ที่ที่พากันหลงทางนี่มีแต่ว่าอุ้ยคอกนั่นคอกนี่เขาขายได้ ได้กำไรยังสั่นจับมาสิได้กำไร มันมันมันบ่สู่คนที่ว่าเขาเลี้ยงด้วยใจ
ครับ
เขาต้องไปศึกษาอยู่อุทัย ที่ผมเคยไปศึกษาเนาะ
ครับผม
เขาบ่ได้เลี้ยงว่าปีหนึ่งสองปีสามปีด้วยครับ เขาใส่เวลาเป็นสิบสิบปี
ในการบีดควาย
แมนครับ
ในการเพาะควายฝูงเขาให้มันใหญ่
แมน แล้วเขาก็เลี้ยงด้วยใจอีหลี
อืมพวกหมู่เฮาน่ะมีแต่ว่าอยากฝ่าไปซื้อมาในกำไรห้าบาทสิบบาทฟาดมันเล้งโลด
โอ แมนครับ
คือยัง
มีมีแต่ไปอ่านว่าอู้ตัวนี้ซื้อเท่านี้สิได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ มันผมผมบอกเลยว่า บางตัวอาจจะหลงหลงขายควายตัวดีไป ว่าได้กำไรอยู่
บ่แม่นบางโตดอกครับนี่ตอนนี้ไอ้ตู้บอกกำลังคือจะบอกใส่คู่วุฒินี่แหละ
<laughs>
<laughs> ขายตัวดีหนีเบิดได้พี
แล้วบัดนี้จะไปซื้อคืนซื้อได้บ่
ซื้อบ่ได้ปันโตที่เหลืออยู่คอกก็มีแต่โอ้ยอีหยังเหลืออยู่กับบ่ฮู้ว่าติ
บ่ได้ครับ แมน แมนแมนครับ
อือ
หลายๆหลายๆคนหลายๆคอก
ครับ
ว่าได้เงิน กับคนที่เขาเก็บควายไว้ เงินใส่เบิดเนี่ย
อืม
แต่ควายนี่ได้กินสุปี
ครับผม
ถึงมันสิขึ้นสิลงมันต้นทุนมันเท่านั้นผมว่ามันกำไรนี่มันสิบ่เกินสองปียังได้ก็ได้คืนครับ
แม่นบ่อาย
แมน
อ่ะนะครับผมถือว่าบ่ธรรมดาเนาะไอ้ตูเนาะฝากเธอพี่น้องเกษตรกรผู้วุฒิย่ำนะครับผมว่าแม่พันธุ์อยู่ในคอกเนี่ยไอ้ตูเฮาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับผมที่ยืนหยัดอยู่ในวงการเฮามาหลายปี
ครับ ครับ
นะครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับของพี่น้องในวงการควายเฮาหลายผู้หลายคนนะครับผมน้องนุ่งถุงกะแลงกะมาเพิงผ้าอาศัยบารมีไอ้ตูนะครับพี่น้องครับแต่เมื่อนี้นะครับผมเพิ่นก็มีแม่พันธุ์ที่บิ๊กๆนะครับผมอยากแบ่งพี่น้องเฮาอยู่แต่ขัดพี่น้องเฮามักตัวใดก็จังคอยแวะเวียนกันเข้ามาเบิ่งหน่อยเนาะนะ
ครับ ครับ แม่นครับ แล้วก็เหตุผลเหตุผลที่ว่าแบ่งก็คือเขามีธุรกิจอย่างอื่น
ครับผม
อยากแบ่งเบาภาระทางบ้าน
ครับ
เพราะว่ามันสิบเอ็ดแม่ มันบ่ธรรมดามาดาเด้ครับมือนึงกินยาเป็นตันเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ลูกน้องกับบ่เอาเลยว่าบ่ถือใจ
แม่นครับ ลูกน้องก็เปลี่ยนมาหลาย
ครับผม
คันพ่อพ่อคนถือใจกะเดี๋ยวก็เอิ้นลูกเดี๋ยวก็เอิ้นเมียจังซี่นะเมียเอิ้นลูกเอิ้นก็ไปเฮาก็จักสิว่าจังไดเนาะ
ครับ
เฮาเฮาก็เป็นคนใจฮ้อนบัดนี้
อ่านะครับผมกับธรรมดาแหละเนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับผมคนงานกับมีไปมีมาเป็นเรื่องปกติ
แม่นครับ
นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เฮาก็อยากลดภาระลงแน่นะครับผมพี่น้องครับกะถ้าแม่นก็คือบ่แม่นว่าเฮาคัดแม่ใดออกพี่น้องเฮามักแม่ใดก็เขามาเบิ่งเลย
แม่น แม่น แม่นครับมามามาซี่เลยครับเพราะว่าแม่พันธุ์ที่คัดไว้นี่ก็ตั้งแต่ปีหกสิบเนาะ
นะครับผมมักเลย ปีหกศูนย์
แม่น
ว่าเจ็ดปีละที่พี่ธนา
ไล่ไล่มาเลยครับววิถีที่เราจะคัดควายเนี่ยศึกษาตั้งแต่ปีหกสิบ
ครับ
บางตัวก็ได้มาปีหกหนึ่ง หกสองแล้วพอที่นี่เขามาใส่เวลาคัดเนี่ยส่วนที่ได้แต่ละตัวมันก็บ่ธรรมดาครับบ่แม่นว่าเขาสิซื้อมาแล้วโอ้ให้ลูกดีเลย
ครับผม โอ้ <laughs> อ่ะนะครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับผมติดตามนะครับผมเสียตูเฮาหรือว่าสอรุ่งเรืองฟาร์มเนาะไอ้เนาะ
ครับ ครับผม
ทางอำเภอสีคิ้วนะครับผมจังหวัดนครราชสีมาไอ้ตูครับฝากเบอร์พี่น้องเฮาไว้นะครับผม
ครับผมศูนย์ เก้า หก
ศูนย์ เก้า หก
เก้า เก้า ศูนย์
เก้า เก้าศูนย์
หนึ่งศูนย์ เจ็ด หนึ่งครับผม
ศูนย์
ศูนย์ เก้า หก
ครับ
เก้า เก้า ศูนย์
ครับ
หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับ
อ่ะนะครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องเฮามีอย่างกระจอยกิงกลางขมาหน่อยเนาะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณไอ้ไงครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
โอเคต้นไทยไว้เก็บรายละเอียด